ช่วยกันทาน
Va?
เก่งมาก วันนี้กินอะไร วันนี้กิน แฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ กับเฟรนช์ฟรายค่ะ กำลังหั่นผัก ทำสลัด มีแตงดองเกลือไว้กินกับวอดก้า ขาดไม่ได้บ้านเรากินเยอะก็คือหอมแดงนะคะ วันนี้มะเขือเทศน้อย ของแม่น้อยมากพ่อใหญ่เพิ่นมักกินมะเขือเทศใหญ่มันเบิดแล้วเมื่อวาน เรียบร้อยเรียบร้อย กินอีตาอีตา โอ้สก
Eh, jag trodde det här var såna här smalare, ja, så lite färg på dem.
อืม
Som det var på paket.
อ่า
Nej, det jävlar vad det är tisdag.
ถ้ากะซื้อมาผิดเดี๋ยวเราซื้อไงโพดมันมัน มันนานแล้วมันนานสุกเนาะ
Hundra gånger.
อืม มันนี้ไงพอเราอินเตอร์เฟียนแม่นบ่เราทอดผิด มันบ่ได้ซื้อผิดดอกแต่ว่ามันนั่นใส่เวลาถ้าอันน้อยมันสิกรอบไวเนาะแฟรนช์ฟราย Vilken sås?
Kantarell.
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดคันตะเลนซอสแต่ว่าเพิ่นบ่เอาคันตะเลนมาใส่มันต้องใช้เวลาในการต้ม
Nej, man måste ju veta ifrån.
เดชุก
Ja, den tar jag. Det här är...
Nej, jag vill inte tjock, jag vill tunna.
Ja, jag säger det.
เออ
Det här är tunnare. Jag hade bara de tunna.
ข้อยบ่ มักอันหนา ข้อยบ่มัก อันหนา
Den där jag tar en tjock.
เนาะ Ja.
Men då tar jag den.
Ja, men jag tar din där. Så. ทานเฟรนช์ฟรายโอ้ยวันนี้ อากาศก็หนาวเหมือนเดิมแหละค่ะพอนเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะหกโมงแลงหกโมงกว่าๆค่ำแล้วเดือนหน้าแฮ่งห้าโมงก็มืดละคิดแต่เว้นย่อยแล้วเนาะอีกสองเดือนกับปีใหม่นี่ค่ะแตงดองหอมแล้วก็มะเขือเทศชีวิตง่ายๆกินเว้ยเสียงเราซอสเพิ่นเสร็จแล้ว
<laughs>
Vadå?
Ja, det var bränd under förstår.
Mm.
Ja, det är konstigt. Kommer aldrig ifrån det här.
Mm. โอ้ย
Ja, kantarell.
กินเบียร์เมื่อมันกินน้ำ
Smakar, smakar inte mycket.
เอ้าก็คอยบอกแล้วว่านั่นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บมันคือใส่ปานน้ำแต่เบียก็ซ้ำวัดกันอีดอกซอส
Mm.
หยุดเฟียนมันทิ้ง
Nej. Det var inte. Man följt instruktionerna hur man ska göra.
Måste lite hårt.
Va?
ซอส lika som vatten.
Ja.
มันต้องใส่แป้งน้ำมัน มา
Det enda som stod det är ju mjölk i. Det kunde man byta ut.
อืม Morgon klockan tre jag går till min kompis rödhårt. Hämta sin sin fläkt som jag han, hon hämtar för mig.
Mat.
Hämta mat.
Mat. Jaha, ja, ja.
Hon som uh, säljer alkohol. มื้ออื่นยังสิไปเอาหมูกับน้องเขาฝากเขาซื้อสามชั้นไว้แล้วมาเฮ็ดเมนู เขาเขาปลาซุมื้อก็เลยถามเขามื้อเอามาแล้วบ่เอามาแต่นานแล้วพี่พี่ก็บ่มาเอาเอาเห็นเขาปลาก็เลยบ่ถามมื้ออื่นพี่มาเอารถจ่ายเงินสดหนูเด้อว่าซั่น Hon vill kontant. <laughs> Hon vill ha kontant. Inte skicka pengar till mig, sa hon. หนูสิเอาเงินสดเด้ออย่าโอนมาให้หนูเด้อว่าซั่นโอเคว่าซั่นสองร้อยสี่สิบแปดได้ให้เขาไปสองร้อยห้าสิบนั่นแหละ Skål.
Skål.
พอดีได้เงินสดจากแม่ปู่ห้าร้อยมั้งค่ากับข้าวแรงมากพ่อใหญ่อีกพันหนึ่งพันเมียนอยู่ยังว่างอยู่หมองหัวบ้านนอนอยู่
Ja.
นะ Tala om jag har pengar från Bo. Hon har betalat med femhundra. Hon köpa mat över mig.
Ja. Ja, ja.
พ่อใหญ่เอามาให้พันหนึ่งว่ามันจะจมจะบ่มีเงินสดแน่กระเป๋าอะบ่มีแล้วก็เอาเงินแม่ปู่ใส่เขาก็ใส่หนี้เขาดิเพิ่นเลยเอาให้พันหนึ่งมีกะเราหัวอยู่ว่ามีอะแม่น้อยบ่ออกมาใส่เพราะอันนั้นมันเป็นเงินที่เราให้มาแล้วเงินซอยปุ่นปอนหมื่นหมื่นหนึ่งแล้วก็เงินค่าประกันแขวเจ็ดพันก็อยู่ในกระเป๋าแหละเราฮู้อยู่แต่แม่น้อยสิบ่ดึงออกมาใส่คันบ่มีแม่น้อยก็บ่ใส่จังซี้เก็บไว้ถ้าไปเฮ็ดแขวเจ้าของเฮ็ดแขวปลอม Tala om ska göra boycott svårt för äta.
Svårt nu ja. Inget bättre.
Ibland okej, ibland när jag äter mycket jobbigt kommer känn dåligt igen.
Ja.
ฮะกินบ่ได้บอกกินได้อยู่แต่กินแน่แล้วก็เก็บ Vänta, sås lite.
Ja.
Gott men inte hårt.
Jag ett så.
Här. Lite vatten. Skål!
Ja.
De visar på Facebook. Mycket brun kantarell.
Mm.
Efter Holland นะ
Mm.
ฝนตกอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้แต่ละคนนั่นเก็บเห็ดพากันฮ้องไว้ๆอยู่ในป่าเห็ดมันหลายน้อยบ่ได้ไป ตั้งใจว่าสิไปเก็บเห็ดแหละเพราะบางปอนเสียแล้วก็ฟิวมันบ่ได้นะ
Jo, det är bruna kantarellerna, de,
แบบ บ่ค่อยมัก
de finns så mycket av.
บ่ค่อยมักเห็ดนั่นเห็ดดำหรือว่าเห็ดอันสีน้ำตาลบ่ค่อยมักมันบ่ค่อยมักนำนะที่แรกว่าสิไปเก็บอยู่บัดนี้ ว่าสิเฮ็ดไปให้ลูกบัดนี้ ลูกตายจากแล้วก็บ่เฮ็ดหัวมันล่ะบ่ไปบ่มันเห็ดที่แม่น้อยมักแม่น้อยบ่ค่อยมักกินตัวนั้นอืมเลิศเลิศสตัก
Stark.
อืมโกอุบหอมแดงอันใส่มันเผ็ด ชีวิตมันก็เรียบง่ายขึ้นเนาะคันเว้าถึง มันก็ต้องทำใจ แต่ว่าถามว่าทำใจได้ทั้งร้อยบ่ก็บ่ได้ดอก ลึกๆมันก็อดคิดฮอดบ่ได้ล่ะ แต่ชีวิตเรายังอยู่เราก็ต้องเดินต่อไป มื้อใดบ่ไหวก็นอนอย่างเดียว กาลเวลาคือว่าล่ะมันจั่งสิเยียวยาทุกอย่างได้ แล้วมันก็มีความแบบว่า เบาขึ้นสบายขึ้นคือ บ่ได้มีภาระก็บ่ต้องเร่งรีบในการบีบบังคับชีวิตเจ้าของหั้นนะ ตอนแบกภาระอยู่ก็ สิเมื่อยส่ำใดอารมณ์สิบ่ดีปานใดต้องฟ้าวปรับอารมณ์เพื่อที่จะเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิป ทุกมื้อนี้บ่เร่งเจ้าของ บ่มีคลิปก็ รอจนกว่า สิกินหรืออิหยังแบบรอได้บ่ฟ้าวบ่เร่งตัวเองจั่งซี้นะไปเรื่อยเรื่อย อย่างหนึ่งเราก็บ่ได้มีหนี้สินพอสิได้ฟ้าวเฮ็ดจนแบบว่า ให้เป็นให้ตายหั้นเนาะ ชีวิตเราใช้กับ อั่น เราใช้ชีวิตกับ ความรับผิดชอบภาระมาเต็มที่แล้ว เราเมื่อยแล้ว มันล้าแล้ว ก็เฮ็ดเอาไปเท่าไหว
Mm.
พี่น้องสิสังเกตบ่ บางมื้อก็สองสามคลิปบางมื้อก็คลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งก็ลงจนว่าแลงยามเมืองไทยเขาว่า บ่ฟ้าว
Ja.
Kanske vi har satt med.
Svårt. Va?
Kanske vi behöver satt med. Smaka för. Jag tar på antingen men
Jag har smakat.
kanske så lite.
Mm, nej.
เดี๋ยวโอเคปะ
Ja.
แต่กี้เนี่ยยอมรับได้ว่า เมื่อยเท่าใด เพลียในหัวใจเท่าใด ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดคลิป พอรายจ่ายรออยู่จักมันสิโทรมาขอยามใด เดี๋ยวนี้บ่ฟ้าวบ่ฟังก็ดี
Mm.
มันน่ะก็บ่ได้ฟ้าวบ่ได้เรียบบ่หยังแล้ว คำว่าอยากได้เงินมันอยากได้เบิดได้แต่สิเอาเท่าใดจั่งสิพอ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันเรียบง่ายมีความสุขขึ้น บ่แม่นบ่มีความกระตือรือร้นแต่แบบ มันอยู่ที่ความพอใจเราเนาะ
Ja.
มีก็หาบ่มีก็แล้วแต่จั่งซี้นะเพราะว่า บ่บีบเจ้าของ บ่เร่งสมองเจ้าของ
Ett. Sås. Tunn men går ju bra att äta.
อืม พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็มีความสุขขึ้นเพราะแม่น้อยบ่เครียดไง แต่ก่อนนี่เฮ็ดคลิปนี่เครียดเด้ เพราะรายจ่ายมันถ่าอยู่จักสิมายามใดอีกจังซี้นะ ย้านหาบ่พอย้านบ่พอย้านบ่มีไง บางเทื่อเราก็หงุดหงิดเราก็ใส่อารมณ์กัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะโอเค สบายสบาย ผู้ใหญ่ก็มีความสุขขึ้นเริ่มมีเนื้อมีหนัง
Vad fan också.
Det är inte barn.
Va?
Om du kan inte ta, du kan prova nästa gång. Gör lika som lilla barn. เฮ็ดคือเด็กน้อยแท้เอาบ่ได้ก็เอาเทื่อหลังตัว
Men jag är ju van med den andra gaffeln som är vassare. Här står det bör svårt.
ฟาดทิ่ม บ่โทษความผิดเจ้าของไปโทษอย่างอื่นอีก
Men de fastnar väl till slut.
Skål.
Skål.
Mm. Nästan mätt.
Nästan.
อืม ใกล้จะอิ่มแล้ว
Mm. Och det är ju bra.
ของที่แม่น้อยสั่งเสือมาเฮ็ดบุญเฮ็ดพร น่ะ
Och ännu bättre om man blir mätt.
มาวันที่สิบเจ็ด
Mm. Ja.
คน
Ja. Mm.
เดี๋ยว แม่ยกรถไทยฟิล์มมา เดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปอบรมสิไปหาซื้อของ พวกของกินมาเพิ่มพวกของแห้งแล้วก็สิได้ห่อแพ็คไว้ เบิ่งก่อนว่าสิให้พ่อใหญ่ขับรถพาไปหรือสิจ้างผู้อื่น อยากไปเฮ็ดบุญแบบ สบายใจแบบบ่อยากมาหงุดหงิดกับเรานะ ยังก่อน หารถก่อน อยากไปแบบสบายๆบ่ต้องมาจ่มกันระหว่างเดินทางมันสิบ่ได้บุญ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสั่งอะไรมา ทำอะไรเพื่ออะไรเนาะ เพื่อรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ